ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
สะเทือนถึงพนมเปญค่ะ ผู้นำกองทัพระดับสูงเขมรกังวลหนัก กองทัพภาคสามกัมพูชาแตกหักภายใน สั่งถอนกำลังเงียบในบันเตียเมียนเจย เขมรที่พยายามจะเล่นสงครามข่าวสาร แต่ว่าลืมนึกไปค่ะว่าการกระทำหลายๆอย่างเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ชัดเจนค่ะว่าในขณะนี้กองทัพกัมพูชาเริ่มจะระส่ำจนสะเทือนไปถึงพนมเปญหลายหน่วยงานเริ่มสั่งให้ถอยทัพออกมาจากพื้นที่ปะทะเงียบๆค่ะ อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบเมื่อมีสงครามเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่ไม่แพ้การใช้กำลังทหารงัดข้อกันค่ะ ก็คือสงครามข่าวสารนั่นเอง จะแพ้ชนะกันอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งต้องยอมรับค่ะว่ากัมพูชาก็เล่นสงครามข่าวสารค่อนข้างดีค่ะ รวดเร็วด้วย อาจจะเพราะว่าเตรียมการทุกอย่างเอาไว้แล้วก่อนที่จะสร้างละครกับไทยค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของเพจคัดข่าวนะคะ สรุปประเด็นการเล่นสงครามข่าวสารของกัมพูชาค่ะ ที่ดูเหมือนว่าน่าจะดีในหลายๆด้านนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเข้าตัวแบบตั้งรับไม่ทันค่ะ โดยข้อความระบุว่าเกมข้อมูลของกัมพูชาสงวนตัวเลขทหาร โชว์แต่ตัวเลขของพลเรือน จิตวิทยาศึกย้อนศรท่ามกลางเวทีออตตาวาที่พนมเปญเพลียงพล้ำค่ะ หลังปะทะชายแดนศรีสะเกษ เจ็ด ธันวาคม หกแปด นะคะ ที่สื่อตะวันตกเนี่ยก็สรุปตรงกันค่ะว่าทหารกัมพูชายิงก่อนด้วยปืนเล็กแล้วก็ปืนไร้แรงสะท้อน ส่งผลให้ทหารไทยนะคะบาดเจ็บไปสองนายแล้วก็ขยายวงสู่ เอฟ สิบหก ค่ะ ถล่มฐานกัมพูชาเมื่อ แปด ธันวาคมค่ะ พนมเปญเนี่ยก็หันมาใช้เกมข้อมูลคำนวณละเอียดค่ะ เพื่อสร้างภาพต่อชาวโลกนะคะ โดยปิดตัวเลขที่สูญเสียทหารไป แล้วก็โชว์แต่ตัวเลขของพลเรือนที่บาดเจ็บล้มตายไปนะคะ เพื่อจะดึงความสนใจจากนานาชาติค่ะ แต่ว่ากลยุทธ์นี้เริ่มจะย้อนศรจากภายในกองทัพค่ะ ที่ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารเนี่ยเริ่มจะตกลง ในเวทีออตตาวานะคะ เมื่อวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมที่ผ่านมา กัมพูชาจำนนต่อหลักฐานค่ะ ว่าวางทุ่นระเบิดไทย พี เอ็ม เอ็น สอง นะคะ แล้วก็เป็นทุ่นระเบิดใหม่ค่ะ ซึ่งละเมิดอนุสัญญา ทำให้พนมเปญเนี่ยเสียเปรียบทั้งเรื่องของสื่อและก็กฎหมายสากลค่ะ แล้วทำไมกัมพูชาปกปิดตัวเลขทหารบาดเจ็บและเสียชีวิต กัมพูชายังไม่เปิดเผยตัวเลขทหารบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ จากปฏิบัติการล่าสุดค่ะ แม้ว่ารูปแบบการปะทะนะคะที่ใช้โดรน สวิตช์เบรด สามร้อย โจมตี แล้วก็โดรน เอฟ สิบหก ค่ะ ถล่มนะคะ ที่ช่องอานม้า ซึ่งชี้ว่าฝ่ายกัมพูชานั้นสูญเสียหนักกว่าแน่ๆ มีการคาดการณ์กันค่ะว่า ทหารบาดเจ็บ ยี่สิบถึงสามสิบ นาย แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ห้าถึงสิบ นาย จากการโจมตีครั้งนี้ค่ะ ซึ่งนั่นเป็นเพราะกัมพูชาปกป้องภาพลักษณ์ภายในนะคะของฮุนเซนแล้วก็พรรครัฐบาลค่ะ ที่ชื่อว่า ซี พี พี นั่นเอง อยากจะสร้างภาพให้ดูคุมสถานการณ์ได้ค่ะ ก็เลยเปิดตัวเลขนะคะ ว่ามีพลเรือนเนี่ยสูญเสียสูงนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็ส่งผลให้ในกัมพูชาเองเนี่ยก็มองว่าผู้บังคับบัญชาไร้ประสิทธิภาพ แล้วก็มีปฏิบัติการนะคะที่เริ่มมีการยิงยั่วยุต่างๆนะคะ ที่บริเวณภูผาเหล็กนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้ผลจาก ตอนนี้เนี่ยก็ได้ผลเป็นลบค่ะ สร้างแรงกดดันจากสังคม แล้วก็นักการเมืองในพนมเปญเอง โดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อยนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าอาจจะก่อกบฏหรือหนีทัพได้ คล้ายกับกรณีของเขมรแดงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ กัมพูชายังสร้างภาพต่อเวทีต่างประเทศนะคะ เน้นในเรื่องของการสูญเสียพลเรือนอย่างที่บอกนะคะว่าสูญเสียพลเรือนไป สี่ ราย รวมถึงเด็กไปอีก หนึ่ง รายนะคะ แล้วก็มีการบาดเจ็บนะคะ สิบ รายด้วยกันทั้งหมดนี้เป็นพลเมืองนะคะ เพื่อที่จะโจมตีไทยค่ะ ว่าไทยนั้นโจมตีไม่เลือกเป้า แล้วก็ละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อหวังจะดึงแถลงการการประณามนะคะจากนานาชาตินะคะ ก็คือ ยู เอ็น เอส ซี แล้วก็อาเซียนค่ะ ให้สร้างแรงกดดันไทย ซึ่งเรื่องนี้ก็คล้ายกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กัมพูชาเนี่ยใช้พลเรือนดึง ไอ ซี เจ เข้ามานะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะใช้สื่อตะวันตกค่ะ ส่วนสื่อที่ชี้ว่ากัมพูชาเริ่มก่อนนั่นก็คือ Reuters เอ พี แล้วก็ บี บี ซี ค่ะ เพราะว่าเขายึดหลักฐานจากวิดีโอนะคะทำให้เรื่องนี้เนี่ย เฟคนิวที่กัมพูชาทำมาค่ะ ว่าไทยโจมตีพลเรือนเนี่ยไม่ทรงพลังแล้วนะคะ แถมยังมีการเรียกร้องให้ตรวจสอบทุ่นระเบิดของกัมพูชาใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย ข้อสองค่ะ ทำไมถึงต้องเปิดเผยเฉพาะ ชื่อของนายพลที่เสียชีวิตในเมื่อปกปิดจำนวนของทหารที่เสียชีวิตนะคะ ก็คือท่ามกลางการปิดบังนะคะ ชื่อของทหารชั้นล่างเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเลือกเปิดว่ามีนายพล ระดับสูงนะคะ เสียชีวิตลงไปนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเสียชีวิตจาก เอฟ สิบหก ถล่มที่ช่องอานม้าเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมค่ะ เขาบอกว่านี่เป็นกลยุทธ์จิตวิทยาการทหารที่คลาสสิก คล้ายกับอาเซอร์ไบจานแล้วก็อาร์เมเนียเมื่อปี สองพันยี่สิบ หรือศึกศรีลังกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ เพื่อที่จะสร้างภาพว่าผู้นำเนี่ยร่วมรบไม่ทอดทิ้งลูกน้องนั่นเองค่ะ เพื่อจะได้ให้ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ถูกใช้แล้วทิ้งนะ แล้วก็ยังมีความยึดมั่นในพรรค ซี พี พี อยู่นั่นเอง ต่อมานะคะก็เป็นการปลุกขวัญกำลังใจในการต่อสู้ค่ะ เป็นรูปแบบของโฆษณาชวนเชื่อนะว่าเนี่ยขนาดนายพลเนี่ยยังสละชีพเพื่อชาติ ส่วนทหารเล็กๆลงไปเนี่ยพวกนายก็ต้องสู้สิ ยุทธวิธีนี้คล้ายกับปูตินค่ะ เคยใช้กับทหารรัสเซียมานะคะ ต่อมาค่ะก็เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นจากการสูญเสียจริงค่ะข่าวใหญ่หนึ่งชิ้นเนี่ยนะคะมันจะบดบังตัวเลขของทหารที่บาดเจ็บซึ่งอาจจะสูงมากกว่าที่คิดค่ะทำให้สื่อเนี่ยไปโฟกัสวีรกรรมของนายพลท่านนี้แทนนะคะต่อมาค่ะ เขาบอกว่ากลยุทธ์นี้นะคะแทนที่ว่ามันจะได้ผลมันเกิดผลสะท้อนย้อนกลับมานะคะสรุปว่าทหารรู้พื้นที่เนี้ยไม่ปลอดภัยนะคะแม้นายพลระดับสูงก็ยังเสียชีวิตข่าวนายพลตายเนี่ยนะคะก็สร้างแรงกระตุ้นชั่วคราวนะคะแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงที่พนมเปญเนี่ยคาดไม่ถึงค่ะนั่นก็คือทำให้ทหารแนวหน้านะคะตระหนักถึงความเลวร้ายว่าขนาดนายพลที่มีองครักษ์มีการป้องกันกันครบเนี่ยยังตายแล้วพวกตัวเล็กๆจะไปเหลืออะไรสรุปว่าก็ขวัญกำลังใจตกค่ะโดยเฉพาะหลังไทยเนี่ยประกาศว่าไทยเนี่ยยึดหนองหญ้าแก้วนะคะหนองจานเนี่ยคืนได้แล้วซึ่งผู้นำกองทัพระดับสูงนะคะตอนนี้ก็เกิดความกังวลค่ะเกี่ยวกับศักยภาพนะคะอาวุธแล้วก็ข่าวสารของประเทศไทยค่ะที่มีเหนือกว่านะคะทั้งโดรนนะคะตรวจจับที่มีการสแกนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความสามารถตอบโต้ที่ไทยนั้นรวดเร็วกว่านะคะก็คืออย่างที่เห็นนะคะว่าใช้ เอฟ สิบหก เนี่ยไปถล่มนะคะสามจุดใหม่ภายใน สอง ชั่วโมงนะคะและระบบป้องกันของกัมพูชาเองเนี่ยก็เป็น เอส สามร้อย แบบเก่านะคะซึ่งมีไม่เพียงพอแล้วก็นำไปสู่การถอนกำลังเงียบๆในบันเตียเมียนเจยค่ะและยังมีข่าวลือสะพัดนะคะว่ากองทัพภาคที่สามของกัมพูชาแตกแล้วค่ะข้อสี่ค่ะหากสงครามยังยืดเยื้อนะคะกัมพูชาเนี่ยก็เสี่ยงจะแตกด้วยเพราะว่ากำลังพลหมดขวัญกำลังใจค่ะถ้ากัมพูชายังดึงนานาชาตินะคะเข้ามาร่วมด้วยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ fake news นะคะว่าไทยโจมตีพลเรือนเนี่ยแล้วนานาชาติไม่เชื่อนะคะก็ไร้ผลค่ะไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าตอนนี้นะคะสหรัฐญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็มีท่าทีนะคะว่าจะเอนมาทางไทยค่ะอันนี้เนี่ยก็มาจากคณะทูตทหารนะคะที่ลงไปดูแลในพื้นที่นะคะก็ชี้ว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนแล้วก็วางทุ่นระเบิดซึ่งละเมิดมาตรา หนึ่งถึงห้า ของออตตาวาค่ะ ข้อต่อมาค่ะทำให้กำลังพลลดลงอย่างรวดเร็วไทยเหนือชั้นกว่านะคะทั้งอากาศก็คือ เอฟ สิบหก นะคะแล้วก็ยังมี มิก ยี่สิบเอ็ด นะคะการข่าวนะคะซึ่งมีโดรนก็เหนือกว่าแล้วก็ยังมียุทธวิธีที่ทำให้กัมพูชานั้นสิ้นสภาพการรบค่ะแล้วยังมีการจับเฉลยได้อีก สิบห้า คนโดยไม่ได้ฆ่าเฉลยนะคะลดขยายวงจากช่องอันมะห้วยตามาเลียค่ะขวัญกำลังใจของทหารนะคะอย่างที่บอกว่าก็ตกฮวบไปนะคะและรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยค่ะจากข่าวนายพลตายแล้วก็สูญเสียนะคะซึ่งตอนนี้นะคะยอดสูญเสียเนี่ยก็น่าจะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้ทหารหนีทัพและก่อกบฏค่ายเขมรแดงในปี สองพั ห้าร้อยสามสิบห้า ได้ ส่งผลให้แรงกดดันทางการเมืองภายในพุ่งด้วยค่ะ กองทัพกัมพูชานั้นมีบทบาทสูงนะคะในพรรค ซี พี พี ค่ะ การแพ้ศึกนั่นก็คือภัยต่อเสถียรภาพของฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีลูกชายของฮุนเซนนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะหลังเวทีออตตาวาที่พนมเปญนั้นเสียหน้าอย่างหนักด้วย และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี่ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด